สวัสดีครับผมพี่น้องสุภูสุคนครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ นี่หลอดมาพามาเบิ่งบรรยากาศ สวนผักบุ้งยามมื้อแลงครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ตะเวนค่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งหัวเบิ่งสวนนี่แหละครับบรรยากาศ นะครับ ถ่ายไปลงไปให้ คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่านะครับ ทั้งทำงานทั้งเบิ่งของพี่น้องยามมื้อคืนมากอะ เลิกงานมากกับ ห้าหกทุ่มจึงได้นอนพี่น้อง อันบ่ทั่วบ่ถึงก็อย่าเว้า อย่าว่าให้กันนะครับพี่น้องเด้อ ค่อยๆทยอยไปเบิ่ง สุผู้สุคนนะครับ ครับผม เป้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง รอเบิ่งเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผักบุ้งครับ ปลูก ถือ แดดแน่ฝนแน่ เป็นเรื่องเรื่องพี่น้องครับใบมัน นี่ครับ ใบเรื่องเรื่องดังๆพี่น้อง แดดโพด อันนี้ก็ของกระปลูกครับ มันก็ออกครับพี่น้อง ครับ ครับบัก ถั่วปลูกไว้อย่างนี้แหละพี่น้อง ก็ได้เก็บอยู่เก็บกินครับ นี่ครับ นะครับ เป็นใบยิกยิกงองอบักทั่วก็ได้พี่น้อง งามก็ดอกเทิงเพีย นี่ครับ มาเบิ่งสวนเนี่ยมาเลี้ยงพี่น้อง นะครับ ปลูกไม้ของก่อครับพี่น้อง นะครับ นี่กำลังงามครับ ปุ๋ยยูเรียกำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ ยังงามๆพี่น้อง อีกจักอาทิตย์ พอดีเก็บครับนี่ เก็บขายครับ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นผักแพรวครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ หอมพี่น้อง ปลูกไว้ใกล้กับผักบุ้งนี่ครับ นะครับ ดูแล้วครับ ปลาผักแพรวพี่น้อง ปลาผักแพรวงามๆครับ ครับ นี่ผมก็ปลูกครับนี่พี่น้อง แผล กำลังถือปุ๋ยกำลังงามครับ นี่ก็ อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะครับพี่น้อง ผมก็เปียพี่น้อง อันนี้งามแล้วครับพี่น้อง กับก้อยกุ้งก้อยงัวครับ แซ่บครับพี่น้อง บรรยากาศครับยามมื้อแลง นะครับ นะครับบรรยากาศพี่น้อง นะครับ เขียวงามพี่น้อง ปลาผักเขียวเต็มเลยครับ นะครับ นะครับพี่น้อง นี่เขียว กำลังงามครับครับนี่ นะครับ ผักบุ้งพี่น้อง แห้งหลายบ่ครับ นี่เป็นบักพริกพี่น้อง พอได้ปลูกเสียมไว้พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับ นะครับ มาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนผักยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศลมว่อยๆครับ ว่าพายุว่าซั่นก็บ่ตกพี่น้อง ตกหมู่บ้านนี่แห้งอยู่บ่โดนครับ ได้ยินแต่ข่าวจังหวัด อื่น เพิ่นถ่ายคลิปลงให้เบิ่งก็ตกบึ้มๆพี่น้อง เพราะว่าอยู่กาฬสินธุ์นี่บ่ตกครับ ตกหมู่บ้านนี่แห้งหันบ่โดน นะครับอันนี้เพิ่นตัดแล้วพี่น้อง นี่ครับกำลังงามๆพี่น้อง นะครับ ขอโทษหลายๆครับพี่น้อง นะครับ มือมือตื่นขึ้นมาก็ไปให้ไปหน้าเลาะหัวเลาะสวนจังซี่แหละพี่น้อง เลาะให้เลาะหน้าไปนี่ครับ นะครับบักพริก นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศครับนี่ นี่หลอดผ้าเลาะเบิ่งสวนผักนะครับยามมื้อแลง นะครับ นะครับบรรยากาศพี่น้อง ต้นดาวเรืองครับ นะครับ นะครับ ปลาหญ้าปลายู่พี่น้อง หญ้าก็ไว้ให้งัว นะครับ เราเบิ่งปลาผักเพี้ยวเลยพี่น้อง หอมๆครับ ครับผมแค่นี้นะครับพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆไว้เฮ็ดครับ เฮ็ดไป ยากน้ำเบียกน้ำงาน บ่ได้ไปยามพี่น้องทั่วถึงกับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ